อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ นี่นะ ผมออนกุญแจก่อน ไม่รู้กล้องติดหรือยังไม่รู้ นะฮะ เราทำงี้ เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวกล้องนะครับ กล้องเขาชื่อจะดูนี่ นะ ผม รหัส หนึ่งถึงเก้าศูนย์นะครับ พอดีว่าไอ้เครื่องหนึ่ง iPhone อีกเครื่องหนึ่งผมต่อไปแล้วมันรหัสมันจะใช้มันจำรหัส เสร็จแล้ว เรามาที่แอปนะครับ แอปชื่อ RoadCam นะ
แป๊บนะฟ้ามันเป็นเงาอะเบี่ยงเข้ามาหน่อยเออ
นี่แอปชื่อ RoadCam Would you like to find โอเค นะ Arrow when use app นะ Add recording จริงๆแล้วชื่อกล้องมันจะขึ้นมาเลยนะ มาละ เห็นไหมครับ เราก็จะดูภาพ นี่นะ นี่ เห็นไหมเห็นภาพจากในกล้องเห็นไหม เนี่ย เราจะดูภาพผ่านตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเซตเพื่อที่จะติดกล้องนะ ปึ๊บอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะทำงี้ก่อน ตั้งกล้องตั้งจอไว้งี้ เห็นไหม ว้าวลวง นี่ นะ
ถือเอาไม่ได้หรอ
เราดูจองี้ แล้วเราก็เอากล้องติด นะกล้องเนี่ยขาเขาจะเลื่อนสไลด์ออกนะครับ เพราะฉะนั้นด้านขวาต้องให้เหลือที่ให้กล้องเขาสไลด์ออกได้นะ ติดไว้ตรงนี้หน่อย เบี่ยงเบี่ยงไปทางซ้ายหน่อยอย่าให้มันอยู่ตรงนี้เยอะเพราะว่าถ้าอยู่ช่วงเนี้ยกระจกอะเวลาถ้าเกิดเขาปรับกระจกมันจะไปโดนกล้องนะครับ เห็นไหมให้มันอยู่แถวแถวกลางหน่อยไม่ต้องให้ตัวกล้องมันกลางก็ได้เนี่ย ตรงนี้ก็โอเคเนี่ยอ่ะดูดูในภาพ เห็นไหม มุมนี้ก็โอเคอยู่เห็นไหม นะอ่าโอเคอ่ะเราเช็ดกระจกนิดนึงครับ นะเช็ดกระจกนิดนึงเสร็จแล้ว ลอกกาว แล้วเดี๋ยวเราจะแปะเลย นะอ่ะดูดูในจอนู้นอีกทีนะครับ ว่ากล้องมันโอเคไหมเอียงซ้ายเอียงขวาไหมนะ อ่ะ นี้ คือเอียงอะไม่ได้แต่ว่า ก้มเงยได้เพราะกล้องมันยังปรับก้มปรับเงยได้ อ่ะโอเคนี้เรียบร้อยสายที่เหลือเนี่ยเหลือยาวไปหน่อยใช่ไหมยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ฮึบ อ่ะยัดเข้าไป อ่ะ โอเค เท่านี้เป็นอันเรียบร้อยครับ ที่เหลือเราก็เก็บงานด้านล่าง ส่วนตัวกล้องเนี่ย ถ้าติดครั้งแรกนะครับ ต้อง format card ด้วยนะ format อย่างนี้ กดที่เฟือง
ความลง
อ่า พอกดที่เฟืองเขาจะบอกว่า stop recording ครั้งแรกนะครับ เราต้อง format card ด้วย เราเลือก format recorder แล้วก็โอเค เดี๋ยวมันจะบอก format format complete โอเค คราวนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ กล้องก็จะบันทึกปกติแล้ว ที่เหลือเดี๋ยวค่อยเล่นเอา นะ ความชัด video resolution เราปรับไว้ที่พันแปดสิบหกสิบ พี ก็ได้ครับ ให้มันสุดเลย แต่โคตรกินเลยนะ ไปหกสิบหกสิบเฟรมเนี่ย จริงสามสิบเฟรมก็ดูรู้เรื่องนะ แต่หกสิบเฟรมภาพมันจะ smooth กว่า ถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรแนะนำเป็นสามสิบเฟรมนะครับ แต่ถ้าต้องการเอาไฟล์วิดีโอออกมาทำคลิป YouTube นะ เป็นหกสิบมันก็จะดีกว่านะ Parking Mode บันทึกขณะจอดเห็นไหมครับ นี่นะ ไมโครโฟน on อ่า Cycle Record Time ก็คือหนึ่งรอบในการบันทึกกี่นาที แนะนำให้ใช้หนึ่งนาทีนะครับ Image Resolution อันนี้เป็นภาพถ่ายรูป ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ White Balance นอกนั้นไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็กดออกครับ นี่นะเรียบร้อย เก็บงานครับ